สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีครับ มื้อนี้ พาอาจารย์ใหญ่ ลองไล่พิณไล่ยาวไล่ผู้ไทยไล่เสิงบังไฟ แต่ว่าไปแจบหม่องหนึ่ง เพื่อนแท้40ดีกรีพะนะพะนะพะนะ เดี๋ยวเสียแล้วสอนให้ พี่น้องถ้าฟังมึงเด้อถ้าติดตามด้วยครับเด้อ
โอ้ยบ่ได้แล้วท่านอีกมันเป็น
ไม่เขาสงสัยว่าทำไมมันมีสอง
เราต้องคิดว่าเราตอนสมัยเรายังไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม
เราก็จะ เป็นพวกลูกบิดไม้โบราณกินเขาก็ทำจากขุดจากไม้ขนุนหรือไม่บักมี่
ผมไหมครับ
โอ้บังมี่
<laughs> อ่า
เอาสิผมขอฟังไล่ผู้ไทย พิณเนื้อซึ่งจากนี้หนึ่งสองสายพี่น้อง เคยแต่เห็นพิณสามสายอันนี้สองสายเอา จับจูดอีกแล้ว แล้วนี่ลวงไปทางไล่อันอาจารย์ต้องใส
ไง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่ขนาดเนื้อสองสายแล้วเนี่ย มาแล้วจ้า
นอนเข้าไปใต้ก่อน5 นาที นอนเข้าไปใต้
ตั้งแต่โซเลกันนะ ไงแกง แม่นละ อาจารย์ต้องใส่เป็นบรมครูของพิณ ก็ต้องฝึกนำเพิ่น
ผู้ใดก็ลวงไปหาเพื่อน
เพิ่นเป็นหลักเงา แม่น
อีด ไออีดปงล่างก็แบไปหา
ผมลังสะออนนะไว้ไปหา
พี่ล็อกเสด็จ
ก็ไปหาแอคคาราบาวก็ไปหา
ก็ไปหา
แม่น
เพิ่นอยู่น้ำเพชรปินทองตั้งแต่
แม่น
เริ่มแรกแต่เก่าเขาหลัง
ของจารย์นพดลแม่นครับ
สุดยอดเอาแบบ จังหวะซึ่งบังไฟจักนิดนึงนิดนึงเด้อ พอได้อยู่ได้ย้อน
ลองหาก่อน
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
โอ้ว่า
โอ้ยรุ่นใจสิขาดพี่น้องผ่าน
อ่า
มันมีเพลงหนึ่งมันจะมีลายพิณอยู่
อ่า
เพลง เพื่อนแท้40ดีกรี
อ๋อ เราจะได้นอกบ่เนี่ยเนาะ
ที่มีช่วงหนึ่งช่วงลายพิณ
กูฮักมึงหลาย โอ้ย เคยแอบเบิ่งฟังมันอยู่ฟังเพลงมันอยู่ แอบฟัง
เดี๋ยวสิให้มึงไก่มึงเนื้อเที่ยวหน้า
ครับ
วันนี้จากพี่จากน้องไปก่อนเดี๋ยวสิให้เพื่อนเล่นเพื่อนแท้40ดีกรีก็มีแต่มึงนี่ละจังซี่นะ ฝากพี่ฝากน้องลาไปก่อนสวัสดีครับ